ยืนเป็นเศรษฐีมีหางเด้อสุขกายยิงสุขใจยิงร่ำรวยยิ่งๆเด้อลูกเด้อ
ไปสั่งเป็นดินที่สกัดจากอ่าภูเพียงตีเบต มาจากจีนเนาะ รถหนึ่งก็ประมาณอ่าสองแสนดอลลาร์เป็นเจ้าของตลาดตลาดผู้ใดนี่แต่ว่า คันสิจ้างคนธรรมดามามันก็ ถือโพดนะก็เลยจ้างเศรษฐีมาทาสี เศรษฐีทาสี สวัสดีครับผมแบกือ ผมแบก สบายดีท่านผู้ชม คือเมื่อวานนี้ลงคลิปไปเนาะอ่า เว้าเรื่องคอมเมนต์นั่นนี่ก็ โตมีคนคอมเมนต์ว่าข่อยขี้อวดนั่นนี่ มื้อนี้ก็เลยสิมาลองเฮ็ดคลิป อวด มื้อหนึ่งเนาะ จัดไปบางเถื่อหมอนั่นจะกัดหำตายเหลือใจ ก็ลองสิลองเฮ็ดคลิปอวดเบิ่งจักมื้อหนึ่งให้มันได้ใจมันหั่นนะแล้วก็ให้มันมาคอมเมนต์มันดีกว่าแล้ว Bigyai เป็นคนขี้อวด เมื่อกี้นี่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ได้ไปฝากเครื่องไปอเมริกาเนาะฝากเครื่องไปอเมริกา ให้เอื้อยแอนนี่เอื้อยมีนาแล้วก็อ้าย เลด้า เบิดไปสามร้อยห้าสิบเจ็ดดอลลาร์นี่เด้ มันถืออยู่แปดล้านสามแสนปลาย ขนาดค่าฝากเครื่องซื่อๆได้นี่ เมื่อนี้ก็สิเอาเงินมาให้ป้าเนาะ ล้านหนึ่ง อันนี้ก็ขอบใจทางอ่าอ้ายลาวลีเจนเนาะฝากเงินมาให้ป้ากับสปอนเซอร์เสื้อกีฬา อันนี้ก็ เศษเงินหลังตู้เย็นซื่อๆเนาะจะมาให้ป้าเศษเงินหลังตู้เย็นล้านหนึ่งเนาะถ้าเบิ่งเด้อเราสิอวยพรขนาด ป้า ปู้ เอาเงินมาให้ บ่เข้าไปดอก
ยังกับยัง
อ้ายเราอยู่อเมริกาเราเราฝากเราเห็นคลิปเจ้าแล้วเราก็เลยฝากเงินให้เจ้าห้าสิบดอลลาร์ ล้านหนึ่ง
โอ้ บ่ โอ้ โอ้ยขอบใจหลายเด้อ เป็นของสู้ได้เป็นเศรษฐีมีหางเด้อดูดิโอ้เราเห็นคลิป แล้วเราฝาก
เราเห็นคลิปนะแล้วก็เลยฝากเงินให้แหน่เราก็เลยว่า
โอ
ให้เจ้าห้าสิบดอลลาร์
้ บ่
ก็ตกอยู่ล้านหนึ่ง
เออเออเออบุญคำมีสู้เด้อเป็นเศรษฐีมีหางเด้อมีหมันขวัญยืนเด้อลูกเด้อยังหนุ่มอยู่บ่
ก็เลยเอามาให้เจ้า ฮะ
ยังหนุ่มบ่
ยังหนุ่มๆอยู่สามสิบปลายนี่บ่
โอ้สำลูกเนาะ สำลูกสำหลาน โอ้ มีอายุมั่นขวัญยืนเป็นเศรษฐีมีหางเด้อสุขกายยิงสุขใจยิงร่ำรวยยิ่งๆเด้อลูกเด้อ พอดีแล้วสิไปใส่แขวใส่ข้างแน่นี่
ฮะ
<laughs> เสียแขวที่มันบ่มันมันไอ้ตรงนี้ตรงนี้อยู่นี่
ใส่เขียวปลอม
มันบ่ติดดอกอืมใส่
ซื้อแป้งแขวอีก
อืม
มันน่าบ่เข้าดอก
จะสิบ่เข้าบ่ลูกจะบ่เบิ่งบ่อัน เบิ่งบ่บ่
บ่สิออกไปเฮือนนะนี่
บ่ ไปเบิ่งซื่อๆบ่
มาเอาเงินให้ซื่อ
โอ้
เรียบร้อยเนาะขอบใจทางอ้ายหลายๆเด้อฝากเงินให้ป้าแล้วก็เอาหันมาให้เพิ่นแล้วเนาะตอนนี้สิเข้าไปเพื่อนเนาะทุกคนเนาะ หมอน่าสิเหลือใจอีกบ่จักถ่ายคลิปกับเพื่อนใหม่ มันสิว่าขี้อวดอีกบ่จัก ถึงว่าถ่ายคลิปกับเพื่อนใหม่ก็ได้ บีบ เจอกันอยู่บ้านใหม่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิไปอวด คลิปอวดก็ต้องอวดเนาะเดี๋ยวสิไปอวดเพื่อนใหม่อีกก่อน มันสิคอมเมนต์ด่าอีกบ่จัก เจอกันเด้อ ตอนนี้ก็มาเฮือนใหม่อีกแล้วเนาะมาอวดโชว์เฮือนใหม่ เห็นป่ะทุกคนบ่ทันถมเด้นี่ เพราะว่ากำลังสั่งดินมา ดินปกตินี่มันก็มีอยู่แต่ว่าบ่อยากถมนะมัน มันบ่สมเกียรติ ข่อยสั่งเป็นดินที่สกัดจากอ่าภูเพียงตีเบต มาจากจีนเนาะ รถหนึ่งก็ประมาณอ่าสองแสนดอลลาร์ เอามาถมตัวนี้นะ อืม เป็นจังได อวดคักบ่บัดนี้ ตอนนี้ก็พร้อมให้สร้างมาทาสีเนาะทุกคนเนาะ สีนี่ก็เป็นสีที่แบบอ๋อ ที่เขาทาเครื่องบินเจ็ตมันเป็นสีทายนต์นะ กระปุกหนึ่งก็ประมาณหมื่นดอลลาร์ สีทานี่นะสีทากำแพงนี่ได้ แต่ว่าเขาก็สั่งมาทาเฮือนเฮาหั่นนะ เพราะว่าให้มันสมเกียรติกับคน อ่าเสาะกาวแบบเฮา มาวันน่ะดิเห็นบ่นี่ สร้างทาสี สร้างนี่ก็เฮาจ้างมาเป็นชั่วโมงนะทุกคนเนาะอืมคือปกตินี่เขาจะหับเหมาแต่ว่าอันนี้จ้างเป็นชั่วโมงมา ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณอ่า ก็บ่ได้แพงนะชั่วโมงหนึ่งพันเหรียญจ้างประมาณนะ
โอ้ย
พันเหรียญเลยจ้างสร้างมานะ
โอ้ยลูก
ยัง เอาเกิบมัน
เอาไหนจะได้
ลุย ลุยแม่ อุ้ยต้มไปต้มเนาะผู้ เดี๋ยว อ๋อสีอันนี้ก็ว่างามแห้งเนาะทุกคนเนาะ เห็นหมดนี่ มันไม่ได้แม่นสีธรรมดาไดนี่ เบิ่งดิ คนมาทาสีก็แม่นคนขี้ๆได้ทุกคน เป็นเจ้าของตลาดตลาดผู้ใดนี่แต่ว่า คันสิจ้างคนธรรมดามามันก็ ถือโพดนะก็เลยจ้างเศรษฐีมาทาสี เศรษฐีทาสีเห็นบ่มันก็เข้ากันเลย ปกติเราก็บ่ได้มาดอกเราค่านับเงินอืมรายได้อยู่ตลาดเราก็โอ้ย เดือนหนึ่งไปเท่าใดแสนดอลลาร์พู้นแต่ว่าเขาจ้างมาทา มันจะ รายได้หลายกว่าตลาดนะ เราก็เลยมา เห็นบ่นี่ อันนี้สีห้องพื้นกันเนาะ ใส่เกลือวันนะ ใส่เกลือ นี่เห็นบอกประตูเล็กเขาใส่ประตูเลื่อนเนาะทุกคนเนาะ ใส่ประตูเลื่อนในประตูเล็กนี่นะ เดี๋ยวนี้กำลังสั่งอ่าล้อเลื่อนมันมาแต่พู้นแหละอเมริกา อยู่ลาวมันก็มีขายอยู่แต่มัน ราคามันถูกนะก็เลยบ่จักสิมาใส่ในเฮือน เพราะว่าเฮือนเฮามันต้องไฮโซหั่นนะ สร้างกำลังไหลประตู ฮะ ไปขับไปเฮือนก่อนไป เกือบจะได้แหละ ไปใส่เกือบไว้ นี่ปกตินี่น้ำนี่เฮาอันอะไรทุกคนเป่งถิ่มได้นี่แต่ว่าบ่อยากเป่ง เอาไว้เลี้ยงปลาโลมาหั่นนะ รวยดิเฮ็ดจังได๋แหละ ประตูเรือนประตูเล็ก แล้วเด้นี่เรือนได้เด้นี่ บ่ทันได้เนาะบ่ทันใส่ลูกล้อมันอยู่เทิง อันนี้ก็เป็นรถจักรเนาะที่เฮาเอามาปะให้สร้างขี่ตัวนี้มันเป็นรถ ของแท้เนี่ยทุกคน ซื้อก็จากว่าห้วย สองสามแสนดอลลาร์พอได้นี่ อีหลี นี่เห็นบ่เป็นพวกเสาปอกเสาปูน แต่เฉพาะเสาซื่อๆนี่ก็ประมาณอ่า หกหมื่นดอลลาร์เลยสองเสานี่นะรวมถึงดอกดอกไฟอีก ดอกไฟก็ ข้างละห้าห้าพันดอลลาร์ เห็นบ่ เป็นจังได นี่เขาต้องว่าอวด นี่อ่างจักกุซี่ มันจะปรับสีได้ด้วยนี่ ปรับเป็นสีขาวสีดำสีเขียวได้เบิด ราคาก็ประมาณอ่าสองตื้อ สองตื้อกีบ เนาะ สีนี่เห็นบ่นี่สีมันจะต่างจาก สีทั่วไปนะเห็นบ่มันเป็นสีคู่ตัวนี้ ใส่แล้วเนี่ยไม่ต้องติดแอร์ก็ได้เนาะเพราะมันจะเย็น แอร์เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้มันจะเย็นเลยเย็นอัตโนมัติเลย คู่หนึ่งก็ ก็บ่แพงนะสองสามพันดอลลาร์นี่นะ นี่เจาะเห็ดดูดอากาศแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่บอนเห็ดกิน เพราะว่าเวลาเห็ดกินควันมันจะบ่ออกก็เลยมาเจาะดูดอากาศอยู่นี่ เห็ดกินปุ๊บ ควันมันก็ออกมานี้บัดนี้
ผมขับไปผมมาตลาดเลย
ทาสีเนาะออกสีไข่ๆกินแล้วแหละขาวเจ้า
ยังบ่ทันได้กินจักคำ
อันนี้เป็นปิ้งหมูแต่นิตาซื้อนี่อันนี้เป็นปิ้งเสือแต่ตา ไม่หนึ่งเจ็ดแปดสิบพันพอได้นี่
บ่แม่น
เท่าไหร่
บ่ฮู้
หมูกินปิ้งหมูเบิ่งตี เขียนไปสีเฮือน สร้างทาสีกดไว้เนาะ กำแพงเฮือนนะทุกคนเนาะสูงเด้นี่เสียวบ่สูงนี่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งทางหลังบ้านเนาะ สร้างเขาทาทางหลัง ประตูทางหน้าก็แล้วเลยเด้ไม่แต่สิเข้าไปทาอีกเนาะทุกคนสิไปสั่งอ่า ไปสั่งอิหยังก็เขาเอิ้นว่า ไปสั่งลูกเรือน ลูกเรือนของอ่าอันนั้นนะประตู สิใส่เป็นประตูไฟฟ้านะ โอ้ทางหลังก็แล้วบ่ได้เนาะ อุ้ย ก็แล้วเด้นี่เฮือนยากอีสังนี่ นี่ เดี๋ยวก็สิมีคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยอวดอีกแล้วเนาะ จักสิอวดอะไรก็ถ่ายเพื่อนให้เบิ่งปกติ นี่มุมตัวนี้มัน งามขนาดเว้ย แนมมุมไกลสินะ แนมมุมไกลสิ เห็ดกำแพงสูงสูงกว่าหมู่นะเบิ่งตีนี่กำแพงเขา เพียงนี้ กำแพงข่อยเพียงพี่สองเมตร เพราะว่า เวลาเขาเห็ดหยังอยู่ในฮะมันก็จังสบายบ่ส่งเสียงรบกวนให้คนอื่น ก็เลยเฮ็ดกำแพงสูงแน่ โอ้ มีสีห้องพื้นเลยทุกคน
มันออกมันเขาได้
มือหนึ่งบ่จะทานี่อ้อมไปนี่
เออ
มือเดียว
มือเดียว
โอ้สมไวเถอะวะ พี่ดึกรีไว้สร้าง มือเดียว
เขียนท่าไว้แล้วเกีย
ฮะ
ท่ามือเดียวแล้วเชียว
มือเดียวไม่ต้องเฮ็ดหยัง มือเดียวแล้วทาสี
ข้าก็กินข้าวเจ้า
บางเทื่อก็ทาน้ำกินข้าวไปน้ำอีกบ่จ๊ะ ลืมสั่งอะไรมาให้เจ้าเว้ย ดินจะมีเบอร์ใครอยู่บ่วะ
กินบ่
ดินอันนั้นนี่ ดินจี
จีนบ่ มีจีนบ่
ดินจีเห็นเลย
เออ เออ เขามาส่งบ่ลอยเกาะลอยเกาะเพาะแล้ว
ส่งเขากระจายค่าส่งเขาคือเก่าเขาเอาน้ำแสนหนึ่งวะ เขาเจ้าขี่ผ่านเจ้าก็บอกเขาก็ได้บ่นะฮะเขามีซาเล้งมาส่งนะ
เมื่อกี้บ่ เออให้เล็กน้อยมาส่งเนาะ มันเคยมาส่งอยู่จ้ะ
โอ้มุมทางหน้าเนาะทุกคนเนาะเห็นโอ้ย เห็นบ่ เห็นบ่คนที่ เว้าหาเฮ็ดได้สำเนียบ่เบิ่งตินี่ งามว่ะ น้ำตาสิไหลคนมีเฮือน
ด้านป้ายครับ
เว้าแน่เอา
อืมว้าวไม่ไม่
บายดีหน่อยติ
บี บีบีบี
อันใด
บี
อืม
เอ๊ะ
สบายดีเนาะตอนนี้ก็มาอวดเฮือนเนาะตามที่เขาว่าเขาว่า มักถ่ายคลิปเฮือนลุงแท้ๆว่าซั่นมักอวด คนอื่นเขามีเขายังบ่ถ่ายยังบ่อวด
ใส่อันเลยบ่
อันนี้ก็อยาก
จอหูไป
อยากถ่ายนะบ่ดาเนาะ อยากถ่ายเนาะ
กัน
นั่น
จะตายนะ
เอออยากถ่าย
เจ๊มาหาเรา
อยากถ่ายดิจะได้ซะ มันมีอันถ่ายก็ถ่ายนี่แหละให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อัปเดตไปนำกันเห็นบ่มาแต่ละเทื่อที่มันก็แล้วไปเทื่อละอย่าง มามื้อนั้นสีไปทันแล้วมามื้อนี้สีแล้วมามื้อนั้นประตูไปทันแล้วมามื้อนี้ประตูแล้วเห็นบ่ทุกคนก็เห็นไปนำกัน ก็เห็นก็ฮู้ไปนำกันเนาะคอมเมนต์สีอักไว้บางคนนี่เขาก็บ่ได้ถ่ายมีแต่เฮือนแล้วได้ถ่ายลงบัดเดียว อันนี้ก็ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเทื่อละอย่างเทื่อละอย่างตอนนี้ก็พวมเฮ็ด ประตูประตู ทาสีกำแพงอยู่นอกก็แล้วเบิดแล้ว ยังแต่ประตูตอนนี้ก็เฮ็ดประตูเนาะประตูหัว บักนะมันคือสิมาคอมเมนต์อย่างใหญ่แล้วมันคือสิว่าเอ้ย มันคือสิว่า Bigyai อวดอีกแล้ว คันอวดนี่มันก็ต้องขี้โม้ว่าเออนั่นนี่อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆมันจะเป็นการอวดในไส เนาะทุกคนเนาะ ฮะ เรียนไหม มุมไกลของเฮือนนะทุกคน ห้องน้ำเบื้องหลังกันแล้ว ออกพรรษานี่แล้วแล้วอืม สุพนาก็สิซอยงัวตัวหนึ่งพยักซอยงัวก็ มันนี่แกมได้นะทุกคนเนาะ ซอยเด้ ซอยกันขึ้นเทือนใหม่ ฮะ อันไหน โอ้ชักลายบ่ใช้
ดัก
ใช้แขนจะเด้
เดน
เดี๋ยวแขนไผเขียนให้นี่
ฮึ
อืมชักลายนี่ลายนี่
ฮึ อืม
ต้นคลิปเห็นบ่อะไรเขาเอิ้นว่าอวด อันนี้เขาบ่เอิ้นว่าอวด จื่อไว้ นะเจ๊ ก็บ่ได้อยากซีเรียสกับคอมเมนต์นั่นนี่หรอกนะทุกคน คนหักมันก็ต้องมีคนหักก็ต้องมีคนสั่งหั่นแหละ มีคนหักก็มีคนสั่ง สิบปากเว้ายังบ่ทอตายเห็นจักมันเว้นหรือกรรมมาสร้างบันดาลหายอดทนเด้ออดทนสู้อย่าถอยหลังให้เขาซาสิขอตายดับหน้าให้คนย่องว่าดีมีคนคล้องพ่อแม่คอยอยู่บ้านและทั้งหักทั้งห่วงถ้าเฮาขึ้นกับเมื่อสิสร้างฝันหาเจ้า อะไร
ไม่ไม่ไม่
เอิ้นคือเสี่ยวเว้ยเอิ้นบิ๊กเลยเดียวนี่ตะกี้เอิ้นปลาปลาเดี๋ยวนี้เอิ้นบิ๊ก
ไม่ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ก็เลย
ชอหัวเบิ้ง ขอใหม่เบิ้ง ฮาน ขอ เงิน
นั่นไง
ชื่อนมแน่
น้องแม่
หนึ่งดอลลาร์
ตึงละ
นานเห็นบ่ หาเห็ดกินซอยกัน พอมีโอกาสถ่ายเนาะ อุ้ย เนี่ยทุกคนคลิปนี้ก็ไม่ได้ยังมีหยังหลายดอกเนาะ ก็มาถ่ายอัปเดตคือเก่าหั่นแหละ ถ่ายให้คนนั้นหมั่นไส้ซื่อๆปกติก็สิบ่ได้เข้ามาดอก แต่ว่า นี่แหละมาถ่ายให้เขาหมั่นไส้ ไม่ต้องคอมเมนต์ด่าข่อยเด้อมามันนี่ไผคอมเมนต์ อ่าในทางลบข่อยจะลบเนาะ บ่ได้ซีเรียส หลังจากคลิปนี้จบไป ก็บ๊ายบายนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวมื้ออื่นเราสิถ่าย เอ็ม วี เนาะอีกประมาณ สามมื้อทุกคนจะได้ฟังเพลงใหม่เนาะ เพลงกัมพูชา ซอง คัมพูเดีย บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้ออันไหน บ๊ายบาย